สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างพามาอยู่กับล้อจักรยานไฟฟ้าหรือว่าล้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ 48 โวลต์นะคะ 250 วัตต์ ลูกค้าส่งมาโมค่ะ แต่วันนี้ตรงปกเลยนะคะ วันนี้เมียช่างจะมานำเสนอนะคะ ล้อนี้ยังไม่เคยทำลงคลิปเลยนะคะ ซึ่ง ถอดยากมากค่ะ จะมีวิธีถอดมาบอกนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ให้ทุกๆท่านแชร์นะคะ ใครที่อยากรู้ว่ามันถอดยังไงนะคะเนาะสำหรับ FC ล้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เมียช่างแนะนำให้แชร์นะคะ ถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะคะ คลิปนี้ค่ะที่กำลังพูดอยู่มีคนดูเยอะนะคะ ช่างทองบอกว่าจะพันให้ดูทั้งหมดเลยนะคะ บอกวิธีพัน บอกลวด บอกเบอร์ และบอกวิธีถอดนะคะ ซึ่งชุดของเขาจะไม่เหมือนล้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทั่วไปนะคะ แล้วก็ล้อจักรยานทั่วไปจะไม่ใช่แบบนี้ นี่คือชุดเซ็นเซอร์นะคะเนาะ ความไว้นะคะ ซึ่ง
ก็ประมาณ1 วันนะครับ ถ้าแชร์เยอะคนเข้ามาดูเยอะก็จะพันให้ดูทั้งตัวเลยนะครับ
เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้ นี่คือเป็นคลิปนำเสนอ ซึ่งเราจะมาลองใจ FC กันนะคะว่า FC เนาะจะจริงใจกับช่องเมียช่างขนาดไหนนะคะ จะแชร์ให้ไหม การที่มีคนรู้จักเยอะ มีคนเห็นคลิปนี้เยอะ คือการที่เราแชร์นะคะ ถ้า FC แชร์เยอะนะคะ จะได้เห็นนะคะ ใครที่รอคลิปล้อจักรยานไฟฟ้าอยู่ เมียช่างขอแนะนำเสนอคลิปนี้นะคะ เพื่อแชร์คลิปนี้นะคะ ถ้าท่านแชร์ไปเยอะๆ 2 วันค่ะ วันถึง 2 วัน เมียช่างจะลงให้ดูนะคะ เพราะว่าจะเริ่มพันแล้วนะคะ แล้วก็จะถ่ายทำ แต่ถ้าคลิปนี้ยอดวิวไม่น่าสนใจ ไม่เป็นความพึงพอใจของช่างทองนะคะ ช่างทองจะไม่ลงคลิปนี้ให้ดูนะคะ
จะลงนะครับ แต่จะลงเป็นการประกอบแล้วก็ให้เห็นภาพแค่นั้นนะครับ
ค่ะ ซึ่งคลิปต่อไปก็จะเป็นการประกอบให้ดู
เพราะว่าตัวเนี้ย
แล้วก็ให้เห็นภาพว่าเราทำเสร็จแล้ว
มันค่อนข้างประกอบยากนะก็จะให้ดูแค่การประกอบ
ซึ่งตัวนี้
แต่ว่าถ้าแชร์กันเยอะจะพันให้ดูเลย
ช่างทองอยากให้เห็น
จะพันให้ดูแล้วก็ ประกอบในคลิปเดียวกันไปเลย
ค่ะเนาะก็จะพันให้ดูเนี่ยค่ะ ลงขดลวดยังไงนะคะ ลงซ้ายลงขวาลงกี่รอบนะคะ การโมเขาโมกันกี่รอบ แล้วก็ของเดิมเขาใช้กี่รอบนะคะ แล้วก็พันมือทั้งหมดเลยไหม ใส่เซ็นเซอร์ใส่ยังไงนะคะ ซึ่งมี FC ถามมาเยอะพอสมควรค่ะเนาะก็เลยถ้าท่านที่อยากรู้นะคะ และอยากให้ช่างทอง ทำให้ดูพันให้ดูกรุณาแชร์นะคะเนาะฝากแชร์ด้วยการที่ท่านแชร์ท่านมีเพื่อน10คน เพื่อน10คนของท่านแชร์ไปอีกแชร์ไปอีก นั่นคือทุกคนจะเห็นนะคะ และเป็นวิทยาทานให้กับทุกๆท่านทุกๆคนด้วยนะคะ ก็เมียช่างมาฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้เนาะก็จะมาลองดูค่ะว่า FC ล้อจักรยานไฟฟ้าจะเยอะสักแค่ไหนนะคะเนาะเพราะว่า การที่ช่างทองจะทำคลิปล้อจักรยานไฟฟ้า ไม่ใช่ไม่อยากทำนะคะ ไม่ใช่ไม่อยากบอก แต่อยากให้ FC ที่สนใจด้านนี้จริงๆ อยากรู้จริงๆ เข้ามาดูกันเยอะๆค่ะ จะได้ทำคลิปแบบนี้บ่อยๆนะคะ ซึ่งล้อจักรยานไฟฟ้าอยู่ที่ร้านเมียช่างเป็น10ล้อนะคะ แต่ไม่ได้นำเสนอลงคลิป เพราะ ยังไม่มี FC ที่ เยอะพอสมควร แล้วก็มีคอมเมนต์ที่ อยู่ในแง่ลบอยู่นะคะ ที่ยังคิดลบอยู่กับการซ่อมล้อจักรยานไฟฟ้าเนาะ อยากให้เปิดใจนะคะ ซึ่งช่างทองโมได้พันได้ซ่อมได้ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ท่านแล้วค่ะ ว่าท่านอยากรู้แค่ไหน ถ้าท่านอยากรู้ท่านก็ต้องแชร์นะคะ เพราะว่าแชร์ไป1คน มีเพื่อน10คน เพื่อน10คนแชร์ไปอีก มันก็แตกแตกแตกออกไปนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ หวังว่าเราจะได้เจอกันตอนพันนะคะ สวัสดีค่ะ ที่สำคัญ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ซึ่งชุดนี้จะไม่เหมือนชุดอื่นนะคะ นี่ค่ะ จะมีเฟืองด้วยนะ นี่นะ ก็จะให้ดูประมาณนี้ค่ะ ลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปพันนะ เดี๋ยวเรามาดูยอดวิวคลิปนี้กันเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ถ้าเดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ FC เมียช่าง ขอบพระคุณมากๆค่ะ ที่ดูมาจนจบคลิปค่ะ